I love you. 나의 사랑이란 I love you. 가끔 느껴지
สวัสดีค่ะ พบกับทับทิม มัลลิกานะคะ วันนี้ก็พบกับทับทิมในสภาพหนังหน้าที่ยังสวยไม่เสร็จนะคะ อันนี้นะคะทับทิมแต่งตาไปเรียบร้อยแล้วในแบบที่เป็น everyday look ของทับทิมเลย แต่ที่เห็นว่ายังไม่ได้สวยเหมือนรูปใน IG หรือ Facebook นะคะ เพราะว่าตอนนี้ทับทิมยังไม่ได้ลง cushion ค่ะ นี่ก็ยังจะเห็นริ้วรอยแดงๆ อันนี้เกิดจากการคันมือนะคะ คันมือ มีสิวก็แค่แกะเกาตามสภาพนะคะ แล้วก็มีรอยแดงอะไรต่างๆ อย่างนี้อย่างนี้นะคะ ปากเปิดก็ยังเบิร์นอยู่นะคะ ยังไม่สวยเพราะว่ายังไม่ได้ลง cushion เตรียมสภาพผิวหน้ากันก่อนนะคะ มาเรามาดูวันนี้นะคะทับทิมเลือกเป็น cushion ของ D-Concept ค่ะ ตัวนี้แพ็กเกจสวยมากเลย เลือกเป็นเบอร์ M21 นะคะสำหรับผิวหน้าของทับทิม แต่ว่าก่อนอื่นก่อนแต่งหน้าเลยทับทิมขอ นี่มาดูสภาพปาก นี่เห็นมันเป็นรอยยับยับยุยี่อย่างนี้นะคะ เกิดจากปากแห้งหรือว่าทาปากบ่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยทับทิมเชื่อว่าทุกคนต้องเจอปัญหานี้นะคะ เรามาเลือกใช้เป็น Kiss Kiss ค่ะ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็น Lip Detox นะคะ สามารถใช้ตอนกลางคืนก่อนนอนก็ได้นะคะ แต่ว่าทับทิมเนี่ยใช้ก่อนที่จะแต่งหน้าไปออกงานนะคะ บีบออกมา Kiss Kiss Glacia Water นะคะ Lip Detox ตัวนี้ก็ใช้ประมาณเกือบ1ข้อนิ้วนี้ แล้วก็ ระหว่างทำอย่าอ้าปากนะคะ มันจะกินเข้าไปหมุนหมุนวนๆค่ะ มีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็เขาเป็นเหมือนแบบเนื้อสครับ แล้วก็หมุนหมุน สำหรับทับทิมนะคะ ทับทิมจะแบบทิ้งไว้สักประมาณเกือบ1นาทีนะคะ เพื่อที่จะให้วิตามินเนี่ยเข้าไปบำรุงด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ให้เขาดีท็อกซ์ออกมาด้วยนะคะ
사랑에 빠졌어.
หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาทิชชู่ค่ะ เช็ดออกได้เลย
사랑해.
ออกให้เรียบร้อยนะคะ จะเห็นว่ามี dead cell เยอะแยะออกมาติดทิชชู่เลย ก็จะได้สภาพริมฝีปากที่นุ่ม อย่างนี้นะคะ เตรียมพร้อมสำหรับการแต่งหน้า แล้วเราก็มาใช้Glacia Water นะคะ Lip Mask ตัวนี้ ตัวนี้สามารถใช้ได้บ่อยเลย ทับทิมก็ใช้ทั้งกลางวันแล้วก็ก่อนนอนได้เลยนะคะ อันนี้ใช้เพียงนิดหน่อยเท่านั้น นิดเดียว นี้ แล้วก็แตะๆ สีใสนะคะ ดูสุขภาพดี เหมาะสำหรับคนที่ปากแห้ง ปากลอก ปากดำนะคะ ใช้ตัวนี้ 2 ตัวนี้คู่กันดีมากๆเลย ตอนนี้ก็ยังสวยไม่เสร็จสักทีนะคะ ยังเหลือผิวหน้าที่ยังอยู่ในสภาพที่ ยังสวยเนี้ยบไม่พอนะคะ เดี๋ยวเรามาใช้เป็น D-Concept Cushion ตัวนี้เบอร์ M21 นะคะ พลังปกปิดรุนแรงมาก รอยสิว รอยดำ รอยฝ้า รอยกระนะคะ สามารถตบได้เนียนกริบเลย เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ นี่แพ็กเกจเขาจะเป็นอย่างนี้ ตรงนี้มีกระจกให้ด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวที่กันพัฟไว้อย่างนี้ พัฟเขานุ่มมากเลยนะ เนื้อละเอียด เปิดออกมานะคะก็จะเป็นเนื้อ cushion ค่ะ กดกดกดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเขาก็จะออกมาติดอยู่ในพัฟนี้นะคะ ที่สำคัญนะคะ ช่างแต่งหน้ามือหนึ่งยังแนะนำกันอย่างมากมายทั้งวงการเลย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าทาจริงแล้วจะสวยเนียนกริบขนาดไหนมาดูกันค่ะ นุ่มๆ เย็นๆ นะคะ สามารถทารอบดวงตาแทนคอนซีลเลอร์ได้เลยทับทิมไม่ใช้คอนซีลเลอร์แล้วตอนนี้ เราพับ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 ไปเรื่อยๆนะคะ ที่สาวๆ นิยมใช้ cushion ตอนนี้นะคะ รวมทั้งช่างแต่งหน้ามือหนึ่งของประเทศไทยหลายๆ คนนะคะ เขาใช้ cushion เนี่ยเพราะว่ามันให้สภาพผิวหน้าที่ชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ปิดร่องรอยได้ดีมากๆ อารมณ์ประมาณสาวเกาหลีทับทิมจะทำให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะคะ ผิวฉ่ำน้ำเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกัน เวลาเกลี่ยก็เกลี่ยไปถึงใบหูเล็กน้อยนะคะ มันจะได้แบบธรรมชาติมากๆ ร่องจมูก ถ้าเกิดว่าอยากให้ปิดรอยสิวนะคะ รอยแดงรอยดำก็แค่แตะเพิ่มแล้วก็ นี่ตบเพิ่มแค่นี้นะคะ ตบไปเลย อันนี้คือทาไปครึ่งหน้านะคะ ด้านนี้ทับทิมทา D-Concept Cushion นะคะ ส่วนด้านนี้ยังไม่ได้ทาอะไร จะเห็นว่า หน้า เงาฉ่ำมาก ที่สำคัญเขาเน้นตัวบำรุงด้วยนะคะ มีสารบำรุงจากใต้ทะเลลึกลึกๆ ด้านนี้นะคะ ทา D-Concept Cushion ไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนด้านนี้ยังไม่ทามาดูความแตกต่างกันเนาะ จะเห็นว่าข้างนี้จะเงากว่ามากเลยนะคะ แล้วก็ชุ่มชื้น งั้นเรามาทาทั้งหน้ากันเลยนะคะ
D-Concept Cushion ตัวเทพตัวนี้นะคะ นอกจากจะให้ผิวที่ฉ่ำน้ำ ยังช่วยกระตุ้นน้ำหล่อเลี้ยงเซลล์ผิวให้ผิวสวยเปล่งปลั่ง บวกกับพลังจากสารสกัดหมู่มวลดอกไม้อีกกว่า 20 ชนิด คือเรียกว่าบำรุงเต็มที่เลยอะไม่เด้งวาวให้มันรู้ไปเลย
ทาทั้งหน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมทาบริเวณคอด้วยนะ ปิดรอยต่างๆ ได้แบบว่าเนียนกริบมากเลย อย่าลืมร่องใต้ตาด้วยนะคะ ต้องค่อยๆกดให้เขาเข้าไปในรูขุมขน จะได้เนียนกริบเลย การทา cushion นะคะ ต้อง tap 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 ลงไปเบาๆอย่างนี้นะคะ ไม่แนะนำให้แบบทาแบบลูดๆ เพราะว่าจะทำให้เขาเป็นขุยได้ โอ้ผ่องมาก แล้วก็คอด้วยค่ะ แป้ง cushion นี่ข้อดีคือสามารถใช้ได้ค่อนข้างนานเหมือนกันนะ ใช้มาเป็นเดือนก็ยังไม่หมดเลยอะทาทั้งคอทั้งหน้า D-Concept ตัวนี้นะคะ กันได้ทั้งแดด กันได้ทั้งน้ำ กันได้ทั้งเหงื่อนะคะ สามารถทาไปเล่นสงกรานต์ก็ได้ สวยๆ สู้น้ำนะคะ สู้แดด แถมบำรุงด้วยนะคะ all in one ไปเลย อันนี้ทับทิมก็ทาหน้าเสร็จแล้วนะคะ ทับทิมจะขอทาที่ริมฝีปากด้วย ทำให้ริมฝีปากเนี่ยสีอ่อนลงก่อนที่จะทา tint นะคะ ทาติ้นกันนะคะ พอเราทาติ้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทา Glacier Water ของ Kiss Kiss อีกนะคะ เป็น Lip Mask ที่เป็นพร้อมบำรุง หลังจากทับทิมทา blush on นะคะ ทับทิมก็ใช้แป้ง cushion ตบอีกรอบเดียวนะคะ เพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าแก้มมันฉ่ำๆ ก็จะเห็นเนาะว่ามันจะเป็นแบบว่า glow glow นะคะ เพิ่มความธรรมชาติให้มากขึ้นด้วย เป็นแบบ dewy dewy look นะคะ แบบ glow เก็บรายละเอียดกันอีกนิดหน่อยนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้ว
I love you. 나의 사랑이란 I love you. 가끔 느껴지는 두근거림. Oh no no, 그건 아닐 거야. 널 보는 내 맘은 I love you. 나의 사랑이란 I love you. 항상 바라보며 웃을 거야. 부끄러운 두 볼을 모를 거야. If your love 이젠 고백해. My love 이렇게 널 좋아해. My love 네가 정말 좋아. 이젠 나 네가 안아줄래. 풍덩 빠졌어. 예쁜 내 맘.